ครับสวัสดีครับผม Sarot Thodsaporn ครับในนามร้านจรัญรุ่งเรือง สองพันสิบห้า นะครับตั้งอยู่ตำบลตะเคียนอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมานะครับอัปเดตสินค้าเก่าญี่ปุ่นนะครับตัวนี้จะเป็น ยี่ห้ออีสกินะครับซิล สองสี่สามหรือยี่สิบ ยี่สิบสี่แรงนะครับ ตัวนี้ยี่สิบสี่แรงม้านะครับซึ่งยนต์สามสูบพวงมาลัย power ระบบหาง manual ธรรมดานะครับ ยางหลังจะเป็น เก้าจุดห้า ขอบ ยี่สิบสี่ นะครับความกว้างอยู่ที่ หนึ่งเมตรสิบหกเซนนะครับความหุ้มข้าวโพดได้นะครับ ยางหน้าจะเป็นขอบ สิบสี่ นะครับ เก่าญี่ปุ่นแท้นะครับตัวนี้ก็มี ตรงนี้ ตำหนิตรงนี้นะครับ นี้จะเป็นความขาวหางอันนี้ power นะครับเครื่องยนต์สามสูบนะครับเป็นกองอยู่ตรงนี้นะครับ ล้อหน้ากว้างอยู่ที่หนึ่งเมตรสิบหกเซนนะครับเท่ากับล้อหลังนะครับ พวงมาลัย power ระบบหางเป็นนุ่นธรรมดานะครับมี roll bar ด้วยนะครับ ก็อันนี้จะเป็นระบบหาง อันนี้คันเร่ง มือนะครับใช้งานมาหกร้อยยี่สิบห้าชั่วโมงครับ เกียร์สี่เกียร์นะครับ สี่เกียร์ทั้งเกียร์ถอยหลังนะครับมี low high พี ที โอ สามเกียร์นะครับ ตัวนี้ครับราคาปกติจะอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทพร้อมจัดส่งฟรี สองร้อยกิโลถ่ายน้ำมันเครื่องแขนกลางหนึ่งชุดนะครับ แต่ช่วงต้อนรับสงกรานต์นะครับ เราจะ ลดราคาให้นะครับอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะครับจาก หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับเหลือ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะครับของแถมก็เหมือนเดิมนะครับถ่ายน้ำมันเครื่องหนึ่งชุด ส่งฟรีสองร้อยกิโลแขนกลางหนึ่งอันนะครับเช็ค ดูน้ำมันเพลาหน้ารั่วซึมทุกอย่างนะครับโดย Sarot Thodsaporn อ่ะเดี๋ยวบอกตำหนินะครับ ตรงนี้ครับไฟหน้าครับตำหนิ แล้วก็ตรงนี้หน่อยนะครับ เหลือ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะครับศูนย์ เก้า ห้า สี่ สอง สี่ เก้า หก เก้า แปดเป็นทั้งเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์นะครับยางหน้าก็อยู่ประมาณนี้นะครับยางหลังสวยนะครับ นี่ครับเป็นระบบหางแมนนวลธรรมดาด้วยครับ มีตำหนิยางนี้หน่อยครับ เราบอกเรื่องตำหนิกัน ก่อนนะครับ
จากกินน้ำมันเครื่องปตทที่มีตำหนิเลย
นี่ก็โอเคครับ อันนี้เป็นฟูลน้ำมันนะครับอันนี้เป็นที่เติมน้ำมันเครื่อง กับสองที่นะครับอยู่ข้างในนี้ครับ จาก หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทเหลือ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะครับศูนย์ เก้า ห้า สี่ สอง สี่ เก้า หก เก้า แปดเป็นทั้งเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์นะครับ ขอบพระคุณครับ